หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ส่วนราชการอำเภอหัวตะพานนะครับ มาร่วมบุญพิเศษนะครับ ในวันคล้ายวันสวรรคตนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ต้นสายนี่ไปเริ่มอยู่ไสเหรอ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วะตะเม ทานัง ทานัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จะออกรับบิณฑบาตนะครับ โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ในวันสวรรคตนะครับ วันคล้ายวันสวรรคตนะครับ วันสวรรคตนะครับ เด้อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เด้อนะครับ วันนี้ย้ายมารับทางนี้นะครับ กับผมอาตมาภาพก็ยังงงอยู่นะครับ ปกติสายจะอยู่ด้านโน้นนะครับ เด้อ ปกติตรงนี้จะเป็นปลายสายนะครับ แต่วันนี้เป็นต้นสายนะครับ เริ่มตรงนี้นะครับ
หน้าอุโบสถ ลานบุญลานวิถีไทย ลานบุญลานปัญญา แล้วก็ออกมาด้านหน้าหลวงพ่อนาคองค์แสน
นี่นะครับญาติโยมนะครับ ยาวไปไกลเลยนะครับ
แล้วก็
เด้อ
ลงมาด้านทิศใต้ของอุโบสถ ญาติโยมนะ ออกมาข้างนอกนี่
ขออนุญาตถ่ายภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วยหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ ออกรับบิณฑบาตนะครับ ในวันคล้ายวันสวรรคตนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ โอ้ ประมาเหลือเกินนะครับ วันนี้นะครับ
พระคุณเจ้า
ว่ามันสิแบ่งทั้งที่ ว่ามันสิแบ่งทั้งที่
คนเดียวแต่มาสองคนนะครับเนี่ย เอา นะครับ ตำรวจหนุ่มรูปหล่อนี้นะครับเนี่ย พ่อดาบหนังนะครับ ถ่ายแต่แม่บ้านตัวเองนะครับ
เป็นมิตรในทุกที่ ไปช่วยเหลือเอื้ออารี หากราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์ บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส
นะครับ
แม้ชีพรับ
ลูกชายบ่คือนี่
บุญส่งให้
โอ้ ได้ลูกชายของพ่อดาบหนังนี่นะครับ เป็นคนช่วย
อยู่เบื้องหลัง
ถ่ายบาตรให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ความสำเร็จ
เด้อ
ทุกสิ่งทุกประการนะ วันนี้ทางท่านนายอำเภอท่าน
อาจจะไม่คุ้นกับทิศทางนิดนึงนะครับ เพราะทุกครั้งจะไม่มาทางนี้นะครับ บิณฑบาตนะครับ
ประชาชนประสบ
แต่ว่าเพื่อความสะดวกประการก็เลย
นะ ชาวอำเภอหัวตะพานตลอดทั่วโลกนะ
ออกทางมุมนี้นะครับ
ได้นะ แสดงออก
วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ จึงได้รับความเมตตาจากทางส่วนราชการนะครับ มาจัดพิธีต่างๆ นะครับ เด้อ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ คณะสงฆ์ก็กราบอาราธนานิมนต์ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ
มหากุศลจิต
ภาพมันย้อนแสงนะครับ
ที่ทุกๆ ฝ่ายได้นะ ประกอบให้เป็นไป
ลูกหลานของคุณแม่หนูกาดบารมีนะครับนี่
นะ ของเราเป็นเบื้องต้น เพราะก่อนที่เราจะนะ ให้จะแบ่งปันแก่ใครนั้นนะ เบื้องต้นเราก็ต้องมีก่อนนะ อย่างเช่นเราได้บำเพ็ญบุญตั้งแต่นะ ใน
ได้พระอาจารย์มหาอภิสิทธิ์ อธิมุตโตนะครับ เปรียญธรรม 7 ประโยคนะครับ กำลังเรียนประโยค 8 นะครับ ดูแลอุปัฏฐากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เป็นที่พึ่ง
เด้อ
นะ คือพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีพระปัญญา
สายยาวนะครับ วันนี้ญาติโยมมาเยอะนะครับ ถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ที่คุณนะ ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศพระสัทธรรมคำสอนนะ จนกระทั่งมีนะ สาวกนะ ในยุคแรก
ภาพมันย้อนแสงนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ หนูน้อยรอนานนะครับ เลยหลับเลยนะครับ
ภัททิยมหานามะ และก็พระอัสสชินะ ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ จนกระทั่งได้เป็นสักขีพยานในการตรัสรู้ของพระพุทธองค์นะ ได้ทูลขอนะ บวชในพุทธศาสนา
หนูน้อยน่ารักนี่มาแต่บ้านไหนเนี่ย ฮะ มาแต่บ้านใดเกาะ โคกเลาะนะครับ หนูน้อยน่ารักนะครับเนี่ย ให้หลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยมา ยิ้ม ยิ้ม
แล้วจงประพฤติพรหมจรรย์นะ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดนะ ก็เกิดอริยสาวก
โอ้
ในพุทธศาสนานะ ในเบื้องต้นถึงห้าองค์นะ
นะครับ พ่อดาบหนังนะครับ ตำรวจหนุ่มรูปหล่อนะครับ นี่ถ่ายรูปอยู่นี้นะครับ ย้ำตลอด
นะ ของบริวารนะ 55 คนนะ ก็ได้ฟังธรรมะแล้วก็ออกบวช
วันนี้ญาติโยมเยอะนะครับ ประมาเหลือเกินนะครับ วันนี้นะครับ
พระภิกษุ
เด้อ
นะ 61 รูปนะ หลวงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเมื่อออกพรรษานะ พระองค์ก็ได้
นะครับ ส่วนราชการนะครับ อำเภอหัวตะพานนะครับ มาจัดงานวันคล้ายวันสวรรคตนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ได้รับความเมตตาจากส่วนราชการนะครับ มาจัดงานพิธีต่างๆนะครับ หลายครั้งหลายคราวด้วยกันนะครับ คณะสงฆ์ก็อาศัยที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ เด้อ ไม่ได้นิมนต์ที่อื่นนะครับ มือกล้องนะครับ มาช้าเหลือเกินนะครับ
พุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองในชมพูทวีป อันนี้เราท่านทั้งหลายได้ระลึกนึกถึง
นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ ยาว สายยาวไปไกลเลยนะครับ หันหน้ามาทางกล้องหน่อยเด้อ
สวากขาตธรรมนะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ทนต่อการพิสูจน์ อกาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา
สายติดนะครับ นี่ติดสายนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมนะครับ อำเภอหัวตะพานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ร่วมจิตร่วมใจมาทำบุญนะครับ ใส่บาตรในวันคล้ายนะครับ วันสวรรคตนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เด้อ นะครับ วัฒนธรรมหรือพุทธ สำนักพุทธนี่หือ
แม่บ้านดาบน้อยนะคะอาจารย์
หือ
แม่บ้านดาบน้อย
โอ้ย ขอโทษขออภัย โอ้ย นะครับ ทักคนผิดแล้วนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เด้อ นี่นะครับนี่
ความทุกข์ทรมานนะ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะ เพราะฉะนั้น
ญาติโยมมาเยอะนะครับ เยอะกว่าวันออกพรรษาอีกนะครับ เด้อ ผู้ช่วยนพดลนะครับ ผู้ช่วยคนขับรถหนุ่มรูปหล่อของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา นะ การยังกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของ
เด้อ มีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ
ให้บริสุทธิ์บริ
คนถ่ายบาตรก็ไม่ได้เตรียมไว้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็สุขภาพไม่ดีนะครับ ต้องอาศัยลูกศิษย์ลูกหาคอยพยุงให้นะครับ เวลาเดินออกรับบิณฑบาตนะครับ กระดูกหลังนะครับ กระดูกหลังพรุนนะครับ ถ้าไปนะครับ ใส่ของหนักๆนี่นะครับ จะปวดหลังนะครับ ก็เลยต้องดูแลพิเศษหน่อยนะครับ เด้อ ยิ้มก่อน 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 หนูปุญญาพรคือคักแท้
ทำให้เกิด นะ ราคะ ความกำหนัดยินดี
สายโค้งแล้วนะครับเนี่ย
ขุ่นข้องหมองใจขุ่นเคืองนะ เกิดโมหะ เกิดความหลง ไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงนะ สิ่งเหล่านี้จึงเกิดร่วมกับจิต ทำให้จิตของคนเรานะ เปลี่ยนไปตามอารมณ์เหล่านั้น ทำให้เกิดความเศร้าหมอง
ยังเหลือสายยาวอยู่นะครับนี่
การเจริญภาวนา
ปกติจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ถ้าบิณฑบาตในวัดนะครับ นี่ แต่ว่าวันนี้นะครับ ด้วยญาติโยมนะครับ มาเยอะนะครับ มีแต่คนอยากได้รูปนะครับ นี่นะครับ
จิตหรือมันเกิดความกำหนัด
แต่ผู้ถ่ายรูปจริงๆ จะไม่มีรูปเด้อนะครับ
สิ่งที่เป็นนะ ข้าศึกนะ แก่ความดีงามนะ เราก็กำหนดที่หัวใจ กำหนัดหนอ กำหนัดหนอนะ ก็ทำให้นะ สภาวะธรรมที่เศร้าหมองนั้นนะ ดับลงไปด้วยสติสัมปชัญญะ สติเตสังนิวารณังนะ สติเป็นตัวห้ามบาปอกุศลทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นนะ ผู้ใดเจริญภาวนา อบรมจิต ฝึกฝนจิตให้เกิดความรู้ความเข้าใจนะ ทันอารมณ์นะ ไม่
ญาติโยมนะครับ อำเภอหัวตะพานนะครับ ทั้งที่บ้านใกล้บ้านไกลนะครับ โพนแพง บ่อชะเนงแสนสุขนะครับ มาร่วมบุญกุศลนะครับ แล้วก็ส่วนราชการนะครับ
ไปทางมือทาง
เด้อ
ทางปาก ให้ทำร้ายเบียดเบียนคนอื่นนะ ให้ด่าทอว่าร้ายคนอื่นนะ ไม่ได้นะ ให้เกิดความเสียหาย เกิดความเดือดร้อนแก่คนอื่น เพราะความโกรธ เพราะโทสะนะ หรือความกำหนัดยินดีเกิดขึ้นนะ เราก็กำหนด กำหนัดหนอ กำหนัดหนอ ยินดีหนอ ในเมื่อจิตใจนะ เกิดความกำหนัดยินดีนะ จิตใจที่ไขว้เขว จิตใจที่นะ เริ่มออกนอกลู่นอกทาง คิดนอกอกนอกใจ สามีภรรยาของตนนะ ไม่รักครอบครัวอย่างนี้เป็นต้น ก็ทำให้บาปไม่เกิด บาปไม่แทรก ในเมื่อตั้งอยู่ในหลักศีลธรรม สามารถจัดการกับอารมณ์ของตนได้ บุคคลผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้มีศีล เพราะศีลแปลว่าปกตินะ ปกติของมนุษย์คือไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียนนะ ไม่
ถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับ ญาติโยมที่มาทำบุญวันนี้นะครับ เด้อ เห็นตอนนั่งอยู่ด้านในนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่พอออกมาข้างนอกนี่นะครับ เด้อ
สุราเมรัย เครื่องดองของเมา อันเป็นเครื่องบั่นทอนสุขภาพร่างกาย
โอ้ บั่นทอน นะครับ คุณพ่อพรเทพเพชรน้อยนะครับ ท่านนายอำเภอ อำเภอหัวตะพานนะครับ มาเป็นประมุขประธานนะครับ เด้อ
นะครับ ได้อย่างนี้ก็ชื่อว่า
ท่านผู้กำกับสง่าทางธรรมนะครับ
มนุษยธรรม
เด้อนะครับ มาร่วมงานด้วยนะครับ ส่วนราชการในอำเภอหัวตะพานนะครับ มาร่วมพิธีนะครับ วันคล้ายวันสวรรคตนะครับ
ประกอบอาชีพ
ของพระบาทสมเด็จนะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ
คนอื่น ที่เขามีเจ้าของเขาหวงแหน เขาไม่ได้อนุญาต นอกจากนั้นก็สทาระสันโดษนะ ยินดีพอใจในคู่ครองสามีภรรยาของตน ไม่นอกอกนอกใจกัน ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะ ฝากผีฝากไตกันได้ นอกจากนั้นก็ไม่พูดปดมดเท็จนะ เรียกว่ามีสัจจะ คือความจริงใจนะ ไม่หลอกลวงนะ ไม่พูดส่อเสียดให้คนอื่นได้เกิดความนะ ทะเลาะเบาะแว้ง เกิดความแตกแยกในสังคม นอกจากนั้นก็นะ เจริญสติสัมปชัญญะนะ ถ้าผู้ใดมีเบญจศีล เบญจธรรม ทั้งห้าประการนี้นะ ชื่อว่าเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ เพราะมนุษย์มาจากคำว่ามนะบวกอุสสะ มนะแปลว่าใจ อุสสะแปลว่าสูงนะ รวมกันเรียกว่ามนุษย์นะ คือบุคคลผู้มีจิตใจอันสูงส่งนะ รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้านะ ประโยชน์อันสูงสุดคือมรรคผลพระนิพพานนะ รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณนะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว บุญคุณของพ่อแม่มีจริงนะ บุญคุณของพระอุปัชฌาย์อาจารย์นะ ที่สอนสั่งให้ศิลปวิทยามีจริงนะ นอกจากนั้นก็นะ เราพิจารณานะ ใคร่ครวญให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงนะ ตั้งอยู่ในหลักศีลธรรม ก็ชื่อว่าเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์นะ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววเกล็ดแววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ต้องเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรียบปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะทำผิดพูดผิดจิตระวิง แต่ในสิ่งนำตัวขั้วอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเจือนเลย นะ ทันโต เสฏโฐ มนุสเสสุ ในหมู่มนุษย์นะ บุคคลผู้ใดฝึกจิตฝึกใจของตนเองได้แล้ว บุคคลผู้นั้นเป็นผู้ประเสริฐเนี่ย เพราะฉะนั้นอาศัยนะ หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ มาเป็นข้อวัตรปฏิบัตินะ เพื่อความสุขสงบร่มเย็นนะ ของชีวิตนะ หลังจากครูบาอาจารย์พระคุณเจ้านะ บิณฑบาตเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็จะได้ร่วมกิจกรรมบุญทางด้านกัปปิยภูมิโรงครัวนะ ซึ่งวันนี้ทางนะ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้มีจิตอันเป็นมหากุศลนะ ปรารถนาที่จะเสียสละสามัญทรัพย์นะ เพื่อแลกเอาซึ่งอริยทรัพย์
คนน้อยนี่มาแต่บ้านใดคนน้อย
เป็นอนุคามินี เป็นสมบัติ
บ้านหนองขอนเนาะ
นะ ติดตน
ตัวเล็กๆ นะครับ บ้านหนองขอนนะครับ หนูน้อยนะครับเนี่ย
ฝังขุมทรัพย์ไว้ในบวรพุทธศาสนา บุญญานิธิ ขุมทรัพย์คือบุญนะ โจรก็ลักเอาไม่ได้ พระราชาก็ริบเอาไม่ได้ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ไม่สูญหายนะ ด้วยอัคคีภัยคือไฟไหม้ ไม่สูญหายด้วยอุทกภัยน้ำท่วม ไม่สูญหายด้วยวาตภัยคือลมพัดนะ ไม่สูญหายนะ ด้วยภัยทั้งหลายทั้งปวงนะ เพราะเป็นอสาธารณสมบัตินะ คือสมบัติเฉพาะตนไม่ทั่วไปแก่คนอื่นนะ ใครทำใครได้ เพราะฉะนั้นได้รับสายทานศรัทธานะ น้อมถวายต้นบุญนะ เพื่อสร้างซุ้มประตูนะ หน้าองค์พระเจ้าใหญ่สันติสุข ไพศาลอุดมมงคลจักรวาลประสิทธิ์ทางด้านลานธรรมนะ ที่คณะครูบาอาจารย์นะ มีหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโค รองเจ้าอาวาส นำพาคณะลูกศิษย์ลูกหานะ ดำเนินการสร้างซุ้มประตูในขณะนี้นะ ทางนะ คุณพ่อวิชัย อุรารักษ์นะ ได้ปรารภเนื่องในวันคล้ายวันเกิด 13 ตุลาคมนะ 2565 เวียนมาบรรจบนะ จึงได้ตั้งต้นบุญพร้อมด้วยนะ คณะนะ ลูกหลานญาติพี่น้อง ซึ่งประกอบด้วยพระบัญชัย ชยปาโลนะ คุณพ่อวิชัย คุณแม่จันทา โอลาลักษณ์ นางสาวอัญชลี
กับอดีหน้าโบสถ์แล้วเด้อนะครับ
นางสาวจารินี โอลาลักษณ์
วันนี้สายงอไปงอมานะครับ วนรอบๆ อุโบสถการเปรียญวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ หลังจากญาติโยมแล้วก็เป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับ ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ เด้อ
28,000 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ นอกจากนั้นก็มีผู้มีศรัทธาร่วมต่อยอดบุญด้วยแม่ชีคำพันธ์ บุราลักษณ์ 1,000 บาท
ทรงผมมันนึกคักแต่ผู้ใดน้อย
คุณพ่อสมหมาย งามแสง พร้อมครอบครัว 500 บาท คุณแม่จีรวรรณ สมควร พร้อมครอบครัวก็ร่วมบุญด้วย 300 บาท
แม่เพ็ญมิตร เวชพันธ์นะครับเนี่ย แม่สุภาพนะครับ บวชเป็นแม่ชีแล้วนะครับ
โยมแม่ญาติญาตินะ ร่วมบุญสร้างซุ้มประตูด้วย 1,000 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ นอกจากนั้นก็ขออนุโมทนา คุณแม่สุภาลักษณ์ ทุมาลา
หนูน้อยมาแต่บ้านใดเนี่ย
ขอครอบครัวถวาย
บ้านสามขา
จตุปัจจัยบำรุงพุทธศาสนา และก็พานดอกไม้
หนูน้อยมาแต่บ้านสามขานะครับ วันนี้ญาติโยมมาหลายต่อหลายที่ด้วยกันนะครับ เด้อ ปกติก็มีแต่โพนแพง บ่อชะเนง แสนสุขนี่นะครับ แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ ทำบุญนะครับ เป็นพิธีนะครับ พระราชพิธีนะครับ วันคล้ายวันสวรรคตนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เด้อ ญาติโยมทุกๆ ฝ่ายนะครับ ด้วยบุญบารมีของพระองค์ท่านนะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลเยอะเป็นพิเศษนะครับ เด้อ
30 ปีวัดบ้านเก่าบ่อ เพื่อจะได้นำมาใช้ประโยชน์
สายยังยาวไปถึงนู่นอยู่นะครับ นู่น
สามัคคีนะ ก่อนวันที่ 19 ตุลา
นึกว่าใกล้ๆ นะครับ
นะ อุทิศให้มารดาบิดาญาติญาติ
เยอะกว่าวันออกพรรษาอีกนะครับ
คุณแม่ชีพันนี นายอดี
คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็ได้รับการอาราธนานิมนต์นะครับ ให้ไปที่นะครับ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ เด้อ หลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับ
นะ พรมปูพื้นนี่เพื่อใช้ในงานเป็นของที่ระลึกนะ บุญกฐินอายุวัฒนมงคลหลวงตานี่ 200 บาท อุทิศ
มือกล้องนะครับเนี่ย
ตายาย เจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่นะ เป็นต้น อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ให้เดินทางเขียนอุทิศให้นะ เขียนชื่อ เอา ยังไง เขียนแน่ อุทิศให้เอ่ยชื่อ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลงเสีย นะ เพื่อนะ เป็นบุญเป็นกุศล
สาธุ สาธุ
นะ แก่ทุกทุกฝ่ายนะ ทาง มาแล้ว มาแล้ว
สาธุ สาธุ
อาตมาเนี่ยสายตาสั้น เดี๋ยวไกลบ่ไปเห็น
คุณโยมวันเพ็ญ ชัยวงศ์ ชัยวงศ์บ่หือ สาธุนะครับ
เป็นเจ้าภาพสร้าง
ที่โอนปัจจัยมาทำบุญประจำประจำที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
พุทธศาสนา
เอา
นะ เสือลูกสืบหลาน
นี่นะครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ โยมที่มาทำบุญประจำประจำนะครับ
แต่สิ่งที่เราได้
ห่วย มาลืมชื่อโยมพ่อคักแท้หือ
อุทิศส่วนกุศลให้
พ่อวิรัตเนาะ พ่อวิรัตนะครับ เด้อนะครับ ที่มาทำบุญไก่ย่างนะครับ ทุกปีทุกปีนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จำแต่หน้าได้นะครับ แต่ว่าจำชื่อนี่ยากเหลือเกินนะครับ เด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ
คุณปู่เปียง
นะ ใส่บาตรให้ประโยค 9 นะครับเนี่ย ประโยค 9 รูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัต วิรัตโนนะครับ แผนกน้ำปานะนะครับ น้ำปานะอร่อยอร่อยนะครับเนี่ย
ปู่ยอด โอลาลักษ์ ย่าหนูจันทร์ โอลาลักษ์
เด้อ สุดสายแล้วเด้อนะครับนี่ ครูบาอาจารย์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ย่าประเทือง เสริฐสิริ นางสาวคำนาง
ขออนุญาตเดินนะครับ ดูครูบาอาจารย์นะครับ
สุบรรณ โอลาลักษ์ ปู่วิจารณ์ สมอินทร์ พ่อไสว คำด้วง
ถ่ายต้นสายแล้วก็มาถ่ายปลายสายนะครับ
พ่อใหญ่หา บุญคุ้ง นายกรกฎ สมอินทร์ แม่ใหญ่บุญ บุญคุ้ง พ่อใหญ่สิงห์ พลบุปผา
เด้อ นี่เป็นนวกะภิกษุนะครับ 37 รูปด้วยกันนะครับ บวชถวายในงานฉลอง 30 ปีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พอปลงผมออกแล้วไม่รู้ว่ารูปไหนบวชก่อนบวชทีหลังนะครับ คล้ายกันหมดเลยนะครับ เด้อ
อุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร มนุษย์อมนุษย์ นะ อบายสัตว์ อบายภูมิ เทวดามารพรหมพญายมราช ในนิรยบาลทั้งหลาย ตลอดถึงสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย ทุกชาติชั้นวรรณะ ทุกศาสนา ทุกภาษาที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก ถ้าท่านตกทุกข์ไป
ขออนุญาตต่อแถวหน่อยเด้อ
ความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข
เด้อนะครับ มาท้ายๆ นะครับ
ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ
ครูบาอาจารย์ 100 กว่ารูปนะครับ แม่ขาวแม่ชีก็คงหมดที่จะใส่แล้วนะครับนี่ หมดเกลี้ยงเลยเนาะ เด้อ
นิพพานะปัจจโย
ขออนุญาตเดินมาท้ายๆ นะครับ โอ้ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ นะครับ เด้อนะครับ มาตรวจดูท้ายๆ นะครับ ว่าใครจะมีเหลือบ้างนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ หลังจากถ่ายภาพครูบาอาจารย์แล้วก็มาถ่ายด้วยตัวเองนะครับ สาธุ สาธุ พระอาจารย์ปูนะครับ สาธุ มาสุดท้ายหมู่ได้เนี่ย สาธุ สาธุ โอ้ เกือบเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ
พระอาจารย์มหากรนี่เด้อ
โอ้ ผู้ใดตัดผมใหม่คือตัดงามแท้เนาะ โอ้ นะครับ หนุ่มรูปหล่อนะครับเนี่ย
นี่เด้อ บ่มีสระอุจักอัน สงสัยเขียนนำหลังแล้วลืมบ่จักเนาะ อาดงพันธุ์เลย
ขออนุญาตเดินตามหลังนะครับ ถ่ายภาพญาติโยมนะครับ หลังจากใส่บาตรครูบาอาจารย์มาเป็นร้อยแล้ว ไม่รู้จะเหลืออะไรบ้างนะครับ เอามาท้ายๆ นะครับ
ปัจจโย โหตุ คุณโยมสุภาพ
โอ้ เกือบบ่เหลือเนาะ นะครับ แม่เป็นมิตรเวชภัณฑ์เด้อนี่นะครับ โอ้ สงสัยจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ มาสุดท้ายและท้ายสุดเด้อ โอ้ ผู้ติบข้าวใหญ่นี่ไคแหน่จักหน่อยเนาะ นะครับ บุญหลายสายยาวนะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ นะครับ โยมวัดบ้านเก่าบ่อนี่จะฉลาดนะครับ โอ้ เกลี้ยงหมดเลยนะครับ โอ้ สาธุ สาธุนะครับ บุญหลายสายยาวนะครับ ชิ้นสุดท้ายจริงๆ นะครับ โอ้ย สาธุ สาธุ บุญหลายสายยาวเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง
ก็เป็นบุญตา คันได้สนทนาเจรจาก็เป็นบุญปาก คันได้อุปถัมภ์อุปัฏฐาก
โยมนี่ใส่ข้าวจนหมดกระติบแล้วนะครับ เด้อ วันนี้พระภิกษุสงฆ์ 100 กว่ารูปนะครับ
ให้ผู้กลัวความทุกข์ให้เงียบทำเอาไว้
สาธุ แม่พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์นะครับ โยมแม่นะครับเนี่ย เด้อ สาธุ สาธุนะครับ ส่วนญาติโยมบ้านโพนแพง บ้านแสนสุขนี้ ติบข้าวจะใหญ่นะครับ ใส่บาตรได้เยอะนะครับ
ญาติโยมที่
โอ้ แม่ใหญ่ไว้เนาะ สุขภาพแข็งแรงเด้อ นะครับ แม่ครัวนะครับนี่ สาธุ สาธุ สุดท้ายและท้ายสุดจริงๆ นะครับ
จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย บูชา
สุดท้ายและท้ายสุดจริงๆ เด้อนี่
ถวาย
โอ้ สาธุ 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 หมดจริงๆ เนาะ โอ้ ยังมา โอ้ แม่สุภาพ สาธุ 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 แม่สุภาพ สาธุ สุดท้ายและท้ายสุดเนาะนี่เนาะ
อนุสรณ์ชีวิต
เด้อ มาสุดท้ายแล้วเด้อเนี่ย สาธุ สาธุ แม่เตียนพลปุปผานะครับ สาธุ พอดีเด้อติ ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงนะครับ โยมพี่สาวพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ หมดคักอีหลีเนาะ สาธุ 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 ขอบคุณมากๆ ครับ พระอาจารย์ปูนะครับ สุคงเดช